มันเสียความรู้สึกมากๆนะกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะครับ คือเป็นวัดที่เราเห็นว่า ช่วยเหลือคนยากไร้ช่วยเหลือคนเป็นเอดส์ที่จะเสียชีวิตสมัยก่อนมันไม่มีทางรักษาไง นี่กลายเป็นพุทธพาณิชย์เต็มๆเลยครับ เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุโกหกประวัติ โมฆะบุรุษ นะครับ โกหกประวัติไอ้ห่าแต่งเรื่อง นะครับแต่งเรื่อง ว่าจบเทพศิรินทร์ จบปริญญาตรีเกษตรไปจบปริญญาโทออสเตรเลีย ทำให้ดูว่าสูงส่ง แล้ว ละ ทางโลก ไปบวชคนมันก็จะศรัทธา โอ้แย่จริงๆนะครับแย่จริงๆพอเขาจับได้ไล่ทันมีคนไปเช็คว่าอ้าวหนึ่งไม่จะได้จบเทพศิรินทร์นี่หว่า มึงไม่ได้จบเกษตรนี่หว่ามึงไม่ได้ไปจบปริญญาโทนี่หว่า ก็ยังแถอีกนะ ยังแถอีกนะครับว่า ไอ้โรงเรียน บ้านนอกที่เรียนอยู่เนี่ย ไอ้ต่างประเทศเขาเคยมาบรรยายหรืออะไรก็ไม่รู้เลยฝัน ไอ้ห่านี่เสือกฝันว่าไปจบปริญญาโทที่ประเทศนั้น ยังแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆนะครับเขาบอกอ้าวไม่ได้จบเทพศิรินทร์นะบอกอ๋อจะไปแข่ง เป็นนักฟุตบอล หรือไปเตะบอลกูว่ามึงนั่งรถเมล์ผ่านที่ไหนมึงก็บอกว่าจบที่นั่นนะดีว่ามึงไม่ได้บอกว่าจบจากจุฬา ธรรมศาสตร์ หรือไม่ได้มาหลอกว่าเป็นด็อกเตอร์ไปอีกนะครับ ผมว่า คุณ ไม่ใช่เวลาออกเจ้าเป็นจากเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับ คุณสึกซะเถอะ รีบสึกซะเลย นะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน ท่านฟังผมไว้นะครับ คดีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ไม่ใช่จบแค่ ลาออกจากการเป็นเจ้าวาด ไม่ใช่จบแค่ นี้ มันต้องจบด้วยมีคนติดคุกเป็นร้อยปี นะครับต้องมีคนติดคุกเป็นร้อยปี แล้วจะต้องยึด ทรัพย์ ที่หลอกชาวบ้านเข้าไป ที่หลอกชาวบ้านเข้าไปให้ทำบุญโดยเอาคนป่วยโรคเอดส์ มาหลอกนะครับเอาคนป่วยเหมือนประเภท เอาหมาโดนรถชนไปเลี้ยงในวัดให้คนสงสาร นะครับ นี่มันฉ้อโกงประชาชน เจ้าพนักงานตำรวจท่านเลขาโกปปท.ต้องแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับ หาผู้เสียหาย เอาสัก10 รายพอให้เข้าหลักเกณฑ์ของกฎหมายว่าฉ้อโกงประชาชน รวมทั้งไอ้ลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ที่ออกมาพูดว่า ทุกคนก็สมหวังนี่ ได้เงินไป ก็ให้วัด 70% เขาก็ได้ค่านายหน้าไป 30% เอาเงินไปสร้างบ้านสร้างช่องราคาเป็นร้อยล้าน ต้องตั้งข้อหาฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน นะครับ จะได้ดำเนินการยึดทรัพย์ น่าตกใจมากนะ ในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมาโอนเงินจากวัด ไปให้สีกาวันละล้านบาท โอนเงินจากวัดไปให้สีกาวันละล้านบาท นี่ไง มันถึงอยู่วัดไม่ติดนะ ตี 3 ตี 4แม่นตื่นมาแล้วครับ ทำเป็นเดินไม่ได้ นั่งรถเข็น บาทอันหนึ่ง ไปตามตลาดต่างๆนะครับ ได้เงินมาแบ่งกัน 70-30 โอ้โห ผมเอง ก็หลงศรัทธา เห็นแล้วก็โอ้ยพระระดับนี้แล้วระดับท่านเจ้าคุณแล้ว ยังต้องนั่งรถเข็นมา บิณฑบาตนะครับญาติโยมใครที่บริจาคไปท่านถูก ฉ้อโกงคือทำให้สำคัญผิดในข้อเท็จจริงแล้วท่านก็ทำบุญไปท่านไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนครับ มาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ปปท.ก็ได้ครับปปท.เพราะเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเพื่อจะได้ตั้งข้อหาไอ้โยมอุปถาก นะครับ ว่าฉ้อโกงประชาชนนะครับโดยใครเป็นผู้สนับสนุนอะไรนะครับ ท่านจะทำบุญไปแค่100 บาท ตอนนี้ท่านเพิ่งรู้ว่าท่านถูกโกหกหลอกลวงท่านก็ไปแจ้งความดำเนินคดีพอแจ้งความดำเนินคดีถึง10 คนมันก็เป็นฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้ครับมันจะเอาเงินมาเคลียร์ก็ไม่ได้นะครับต้องดำเนินคดีอย่างนี้นะครับ ส่วนกรณีที่เจ้าวาด โอนเงินของวัด เอาไปให้สีกาอันนี้ต่างกรรมต่างวาระนะครับโอนไปครั้งหนึ่งก็1 กรรม1 วาระนะครับศาลจะพิพากษาจำคุก เท่าที่ผ่านมานะครับก็คดีละประมาณ3 ปี3 ปี3 ปีนะครับเดือนหนึ่งโอนไปกี่ครั้ง30 ครั้งก็เอา3 ปีคูณ30ก็900 ปีแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องเอาติดคุกติดตารางให้หมดนะครับถือว่าเราชำระพระพุทธศาสนา ให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวบิ๊กเต่ากับบิ๊กโกก็ไปลุยแน่นะครับผมเชื่อนะครับว่าบิ๊กเต่าบิ๊กโกไปลุยแน่ เห็นเส้นทางการเงินแล้วเนี่ยโอ้โห มึงมันเหี้ยกันขนาดนี้เชียวเหรอวะเนี่ย นะครับ มันแย่ขนาดนี้เชียวเหรอโอนเงินวัดวันเป็นล้านล้านบาทเอาไปให้สีกา มันจะเชื่อใครได้ มันจะเชื่อใครได้ มันโกหกแล้วครับมันศีลห้าอะไรแล้วมันโกหกตั้งแต่ประวัติมาแล้วนะครับแต่งประวัติตัวเองแม่ มันต้องเอาเข้าคุกครับต้องเอาเข้าคุกนะเต่า ท่านบิ๊กเต่าโกเอาเข้าคุกไม่ใช่ให้แม่นแค่สึกไปเฉยๆไอ้พวกนี้ต้องเอาเข้าคุกนะครับ เอาเข้าคุกเหมือนไอ้อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์น่ะ กับเมียเนี่ยเอาเข้าคุกนะครับแล้วพอเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนศาลไม่ให้ประกันตัวแม่งก็อยู่ในคุกนะครับตอนนี้ไอ้แย้มเนี่ยมันตั้งทีมฟุตบอลอยู่ มันรอทีมอยู่ นะครับได้ไปกี่องค์แล้วก็ไม่รู้นะครับเข้าไปมันยังไม่ครบ11องค์นะ11รูปอะนะนักฟุตบอล ไอ้พวกนี้นะครับ โอ้โห อลงกตแม่ ไอ้อย่างนี้ครับใครที่โอนไปเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วโอนไปทำเงินทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ อันนั้นตอนนั้นเราทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ปรากฏว่ามันเอาเงินไปให้สีกามันหลอกเราเราเพิ่งรู้เราไปแจ้งความได้ครับยังไม่ขาดอายุความนะครับไปแจ้งความนะครับแต่ว่ามันจะกระจัดกระจายไปแจ้งบางคนโอนไปจากจังหวัดโน้นบางจังหวัดนี้นะครับผมว่าเอาแค่ว่าไปแจ้งที่ปปท.เดี๋ยวเขารวมคดีนะครับพอรวมกันมีผู้เสียหายเกิน10 รายก็เป็นฉ้อโกงประชาชนนะครับ ทั้งหมอด้วย นะฮะทั้งหมออะไรหมอที่เป็นลูกศิษย์อะนะฮะ หลวงพ่อ ไอ้ไม่เรียกหลวงพ่อเลยเว้ย นะครับไอ้เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุด้วยนะครับไม่ใช่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะท่านไม่ต้องไปทวงเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะที่เขาให้ไปรักษาการเนี่ย อันนี้ท่านไม่รู้เรื่องนะครับ มันก็ต้องโทษพวกเราด้วยนะพวกเรานี่แม่งก็โง่จริงๆนะไอ้เหี้ยให้ไอ้พวก สมีห่มผ้าเหลืองมาหลอกนะครับผมเห็นผ้าเหลืองผมก็ศรัทธาไงผมเคยทำบุญนะพระอลงกตเคยไป ตลาดอะไปใส่รถเข็นที่ตลาดแถวองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผมเจอก็ แหมระดับเราแล้วนะพันสมัยนั้นผมเป็นรองผู้บังคับการก็ใส่บาตรไป1,000ผมสูญเสียไปไม่มากครับ น่าจะทำบุญไปแค่1,000มั้งแต่ไอ้แย้มนี่ล่อผมไป 5,000 เลยนะครับ5 ปีปีละพันปีละพัน ต้องเก็บให้หมดครับไม่บาปครับมาเนี่ยท่านบิ๊กเต่ากะ เลขาโกบอกว่าพี่ผมจะบาปไหมเนี่ยศึกพระระดับนี้บอกไม่บาปหรอกเราช่วย ชำระสาสางพระพุทธศาสนานะ จะได้เหลือแต่พระดีๆนะครับ มันโอ้โหท่านเคยเห็นเหรอพระระดับเจ้าคุณอ่ะ ชั้นราชเจ้าคุณเนี่ยนะครับ เอาบาตรวางตักนะครับแล้วก็ให้ไอ้ลูกศิษย์ นะครับลูกศิษย์ก็มี FC เยอะ เข็นรถไปนะครับ ถ้ามันจะได้เงินเยอะนะถ้าระดับเอาพระบวชใหม่ไปเอามันก็ไม่ค่อยได้ตังค์คนจะไม่ค่อยทำบุญนี่ระดับโอ้ยหลวงพ่ออลงกตมาเลยนะครับท่านทำคุณงามความดีไอ้รักษาคนเป็นโรคเอดส์นะไปช่วยชีวิตมนุษย์ คนก็ทำบุญไปอะไรไปนะครับ ไอ้ห่ามันหลอก ผมก็มองอันนี้นะ รัฐบาลถึงกับขนาดประกาศว่าใครที่ทำบุญให้กับวัดไม่ให้มาลดหย่อนภาษีผมว่าตรงนี้มันอาจจะมีภาวะอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะความเห็นส่วนตัวผมนะยังไงพระที่ดีๆก็ยังมีเยอะวัดก็มีเป็นหมื่นๆวัดนะครับเป็นหมื่นๆวัด ผมว่าตรงนี้รัฐบาลลองพิจารณาทบทวนหน่อยนะครับว่าให้ลดหย่อนภาษีได้เพราะลดหย่อนภาษีมันก็ได้แค่100,000 บาทนะครับ100,000 บาทนะครับคนมันจะได้ทำบุญนะครับไม่นั้นเหมือนกับตัดหางพระพุทธศาสนาออกไปเลย นะครับลองพิจารณานะครับแยกผิดแยกถูกนะครับผมเจอพระเหลืองผมก็ยังยกมือไหว้อยู่นะ เจอพระผมก็ ยังใส่บาตรอยู่นะครับ แต่ไอ้พระ จังไรพวกนี้ต้องจัดการไปนะครับต้องจัดการนะฮะ